กฎหมายง่ายจังแค่ฟังก็เข้าใจโดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนเงินหาย
ตายแล้วแบงค์500ฉันหายไปไหนเนี่ย
อะไรอะไรยายเล็กเงินหายเหรอ
ใช่สิ เมื่อกี้ฉันยังวางไว้ในตะกร้าอยู่เลย แต่เอ๊ะ ไอ้หนู เงินในมือนั่นของใคร
ผมเปล่านะครับผมไม่ได้ขโมย
โอ้โห เป็นเด็กเป็นเล็ก อายุไม่ถึง10 ขวบ ลิเป็นขโมยเหรอ ฉันจำแบงค์ของฉันได้นะ มันมีรอยเปื้อนอยู่
ถ้าหากเด็กอายุไม่เกิน 10 ปี ขโมยของผู้อื่นถือว่ามีความผิด แต่กฎหมายยกเว้นโทษให้เด็ก และห้ามไม่ให้ลงโทษเด็กเด็ดขาด ฉะนั้นกรณีเด็กคนนี้จึงไม่ต้องรับโทษ แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ใหญ่ควรจะอบรมสั่งสอนเด็ก และให้โอกาสแก่เด็กในการกลับตัวใหม่นะคะ
ไหน เอ็งจะเอาเงินไปทำไมบอกข้าสิ
ปู่ของผมป่วยครับผมจะซื้อยาไปให้คุณปู่ครับ
เฮ้ย เออข้าไม่เอาเรื่องเองหรอก เอาแบงค์500มา เอาแบงค์100ไปซื้อยา ทีหลังอ่ะ ให้มาขอดีๆ อย่าขโมยนะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรมติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศหรือโทรสายด่วนยุติธรรม1111 กด77นะ <laughs> จะบอกให้